สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่หนุ่ยลูกสาวคนโตของพ่อนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังจะเตรียมไปวัดนะคะ พ่อกับแม่เตรียมไปวัดกันนะคะ เห็นไหมคะ เออ จะไปวัดกันนะคะ เพราะว่าพี่หนุ่ยเขาสร้างพระพุทธไสยญาณ พระพระรูปนอนนะคะ แม่รออยู่นู่น พระรูปนอน อุ๊ย มืด พระรูปนอนนะคะ ยาว ยาวเจ็ดเมตรนะคะ ยาวเจ็ดเมตร อยู่ที่วัดนาแขม พ่อกำลังเตรียมตัวนะคะ พ่อกำลังเตรียมจะออกบ้านกันแล้วค่ะ จะไปวัดกันนะคะ พ่อจ๋า พ่อจ๋า เอ๊ะ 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 เอาแมสลงหน่อยแป๊บนึง เออ เออ หล่อนะเนี่ย หล่อนะเนี่ย ยิ้มหวานชูสองนิ้วนะ เออ ไหนกระเป๋าพ่อ ใครไป แม่เอากระเป๋าพ่อไปแล้วเหรอ เอากระเป๋าพ่อไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย
พ่อให้ออกไป
แม่ถอยรถไปแล้ว
พ่อให้ออกไปวะ
พ่อจะเอาแว่นไปกี่อัน
ฮะ
พ่อจะเอาแว่นไปกี่อัน
อันเดียว
จะรีบไปไหนเนี่ย ถอยรถไปแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ นี่แม่นะคะ แม่ถอยรถไปจอดตรงนู้นแล้ว โอ้ แสงมาก แสงเยอะเลย มองไม่เห็น ฮะ จะไปละ เออ เอ๊ะ วันนี้ Happy Birthday พี่หนุ่ยนะคะ Happy Birthday พี่หนุ่ยนะคะ
Happy birthday Happy birthday
เอ๊ะ <laughs> ขอพี่หนุ่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้า
ว้า เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอเจอกัน
อ่าเดี๋ยวเจอกันที่วัดนะเดี๋ยวเจอกันที่วัดค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ สวัสดีจ้า
<laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันที่วัดนะคุณยาย
จ้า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 เจอกันที่วัด เจอกันที่วัดนะคะ พ่อออกมาละ เดี๋ยวพ่อออกมาละ
แตงโมไปได้ไหมคนละอ้อมอุ้มคนละลูก
พ่อจะออกมาแล้วนะคะ พ่อจ๋า ไม้เท้าพ่อ มา
ปิดหลังบ้านปิดเลย
ปิดแล้วเรียบร้อย <laughs> พ่อกำลังจะออกมานะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นพี่หนุ่ยนะคะ วันเกิดพี่หนุ่ยวันนี้ พ่อจ๋า พ่อจะออกมาแล้วนะคะ
ที่นี้คือวิปัสสนาปัญญา
เดี๋ยวจะเอารถสำล้อไปนะคะ
ปัญญาที่พิจารณาเข้าใจสังขารตามความเป็นจริง
มากลางมา
อันประกอบด้วยจิตที่เป็นกุศล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปัญญาหมายความว่าความรู้ทั่วคือรู้โดยประการต่าง
ดูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดวิทยุ
ๆวิเศษ
ดู
เออ
กว่า
อยู่
ปิดวิทยุออกปิดวิทยุกัน
อาการที่รู้จัก และอาการที่รู้แจ้ง
ปิดประตู
เจอกันที่วัด
ปิดประตูปิดประตู จะไปวัดกันนะคะปิดประตูก่อน ปิดประตูบ้าน <laughs> พ่อเดินไปนู่นแล้ว โอเค พ่อมาละพ่อมาละ กระเป๋าพ่ออยู่ไหน
อืมนี่
โอ้ยแม่โอ้โหไปไกลจังมา
กาแฟมั่ง
ไปจอดไกล <laughs> พ่อกำลังจะเดินไปที่รถนะคะ พ่อจ๋าเงยหน้าหน่อย
เดี๋ยว